ถนนพระยามนธาตุตรงบางบอน จากแต่ก่อนเป็นทางที่ขรุขระ แล้วก็ คนมักตก ถนนที่ ตรงกลางเกาะกลางเป็นคลองนะครับ แต่เดี๋ยวนี้พัฒนาแล้วนะครับเป็น ถนนที่สะดวกสบายก็คงเหลือแต่เส้นจราจรที่ทำให้ ถนนเส้นนี้เสร็จสมบูรณ์นะครับ ขอบคุณนะครับผู้ว่าชัชชาติแล้วก็ทาง ผู้บริหารที่เกี่ยวข้องของกทม. ที่ได้ดำเนินการ ดูแลถนนเส้นนี้ให้กับพี่น้องประชาชนบริเวณ บางบอนนะครับ ที่จะไปทะลุ ถนนพระราม 2ได้นะครับ แล้วก็จากการประสานงานของท่านอดีตสสวันอยู่บำรุงนะครับเมื่อครั้งที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นะครับได้ประสานงานแล้วก็ได้หารือไว้ในสภาผู้แทนราษฎรนะครับประสานกับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั่นก็คือ กรุงเทพมหานครนะครับ โดยท่านผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์ นะครับ ดูครับถนนเส้นนี้ก็ เรียบร้อย เหลืออีกนิดเดียวครับเหลือเส้นจราจรนะครับ ถนนเส้นนี้ก็จะ สวยงามปลอดภัยนะครับสามารถทะลุไป กาญจนาภิเษก แล้วก็ไปทะลุพระราม 2ได้ ครับ